วิรูปักเข หิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชะพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังปะหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิปะหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัตรานิปัสสันตุมาเกณจิปาปมาคมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมมริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง